นี่ว่าหนูไง นี่ครับหนูทองแหล่ครับ ครับ ก็พบกับพิเศษบ้านๆคือเก่าแล้วครับผม แต่มื้อนี้ ผมได้มากองเขาไว้ครับ อ่า ตอนนี้เดือนพฤษภาครับผม ต้นเดือนพฤษภา แต่ตอนนี้มันก็หมดฤดูกาลล่าหนูคือว่าล่ะ ก็พอดี ตรงที่น้าผมผม มาถางหญ้าผมเคยเห็นห้อยหนูครับ ผมก็ มาลองกองเขาลองเบิ่ง ว่ามันสิเข้าบ่เข้าครับ ก็ห่างหายไปนานครับ เอากับการว่า ไปล่าหนูครับผม กับมื้อนี้ ก็ว่าฝนสิตกกับมันก็บ่ตกครับเดือนพฤษภา อ่า ผม ไปพี่น้องไปลุ้นกัน เต็มเต็มเลยครับ <laughs> หนู หนูยังวะ โอ้ยหนูท้องแหละ เข่ากวางเข่าครับ กลางโตเลยครับพี่น้อง หนูท้องแหละครับ มันก็ว่าหนูไง นี่ครับหนูทองแหล่ครับ เรียบร้อยเลยกลางกลางโตเลยครับ <laughs> หนูทองแหล่ครับ นี่ครับ บ้านผมเอิ้นหนูทองขาวครับ ธรรมดาแล้วเนาะ ก็บ่รู้ว่าอันมันมีหนูใหญ่หนูน้อย ห้องกับมาหาเนาะครับผม เอา นี่ละ เดี๋ยวขึ้นมาทั้งโขกมัน มันอยู่ในลำห้วยครับผม นี่ แต่ว่าที่ได้สั้นตอกหาเอาตอกมันอยู่ครับ ผมก็ไปหาสั้นตอกอยู่เมื่อกี้นี่ นี่แหละ นี่ครับ เอาผามายิงเอา เห็นไหมครับนี่นี่นี่เอาไปเลย นี่ นี่ครับ ตัวแรก โอ้ ซ้ำนี่กัน เอา ได้หนึ่งแต้มครับผม ครับผม นี่นะครับ ผลงาน <laughs> หนูต้องขาว บ้านคนก็เอิ้นหนูทองแหล่นะครับ นี่ ก็จังว่า ช่วงนี้มันก็หนาสิเข้าหน้าฝนแล้วครับเดือน อ่าเดือนพฤษภาแล้วครับ นี่ วันนี้ว่ากัน กองเขา ไว้ ประมาณ ห้าหกกอง ครับผมไว้หนูไว้ นี่ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ <laughs> นี่แหละ ผลงานมือนี้ ก็เลาะสองรอบ ก็กองเก่าผมมากองไว้มันก็กินหมดแล้วไม่รู้ว่าหนูอย่างหนูใหญ่หรือหนูน้อยครับ นี่ครับ เอา ก็ ช่วงนี้มันก็ หายากนะครับหนู สั้นตอกกับว่าเขาครับอ่ะเอาจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้ครับ อ่าฝาก กดไลค์ให้นะครับ พิเศษบ้านๆคือเก่าแล้วครับ ก็ถึงว่าบ่ได้หาอยากหากินหายิงหนูก็สิไปเฮ็ดคลิปอ่า แบบอีสานบ้านๆคือเก่าแล้วครับ เอาจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ